พี่หลิวตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เอาเรื่องอะไรอะ
เอาเรื่องส่วนตัวก่อนเลยเออ
สำหรับเปิด เปิดปีใหม่มาแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับปีนี้ที่ได้ไปต่อกับเราบ้าง
ปีสองพันยี่สิบหกเออ
สองพันยี่สิบหกหรอ ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดี เป็นปีที่มีอะไรที่แบบ
เออ
ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
เออ
เออหรือคิดอะไรก็อยากได้อะไรก็ขอให้ได้อะไรเงี้ย ก็ภาวนาขอให้เป็นปีที่ดีอะค่ะอืม
เออ
สิ่งไหนไว้มั่งไหมคะที่ทิ้งไว้ตั้งปีที่แล้ว
ที่ไม่ได้ไปต่อกับเราปีนี้อะค่ะ
เออ
เฮ้ยมันมีแบบค้างคาที่ว่ามันควรที่จะไปต่ออยู่นะ แต่แบบว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ต้องทิ้งอะแต่แต่บอกไม่ได้ว่ามันอะไร แต่ก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกอย่างมันสะสางไปได้ด้วยดีอะค่ะ
ก็คืออยากจะตัดให้มันจบไปอยู่ปีที่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันปีนี้เนาะ
ก็ยุ่งได้แต่ขอให้ได้ใช่ไหมแม่
ยุ่งได้แต่ขอให้ได้ ขอให้ได้ปีเนี้ย
อ่า
เออเพราะอย่างเมื่อกี้เหมือนพี่หลิวทิ้งท้ายว่าแบบเหมือนเหมือนปีนี้อยากจะทำธุรกิจหรือเปล่าหรืออะไร
เออ มันมีมีมีอยู่ค่ะ
อยากจะลุยต่อ
อ่า
ค่ะ
มันมันมันเล็งยังไงไว้บ้างคะพี่สำหรับส่วนตัวธุรกิจที่เรา
มีอยู่ค่ะ อ๋อฝากเลยแล้วกัน <laughs> คลินิกความงามนะคะ
เออได้ได้ อ่า
ค่ะ February ค่ะ คลินิกอยู่ตรงทองหล่อ สิบห้า อยู่ตรงเจวนิวค่ะ ด้านหลัง
อันนี้ทำทำคนเดียวหรือว่ามีมีหุ้นส่วนยังไงคะ
ด้านหลังตึก ไม่ค่ะเป็น เป็นบริษัท Master Together อันนี้เป็น เป็นอีกกิจการหนึ่งของ Master Together ที่หลิวลงทุนด้วย
คือเป็น
อืม
ค่ะ
partner กลับมาเป็น partner กัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นการลงทุนแบบเต็มตัวแบบของเราที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้เลย
คือหลิวทำกับบริษัท Master Together อยู่แล้วค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นธุรกิจที่แยกมา
อ่า
อีกอันหนึ่งค่ะ
ลงทุนเยอะไหมคะพี่หลิว
อันนี้บอกไม่ได้นะ ขอไม่บอกเลยกว่าเพราะว่าจริงๆพี่ลงกับ
<laughs> เออ
Master Together
อ่า
ค่ะ
แล้วยังไงบ้างคลินิกเราเราเตรียมความพร้อมยังไงเพราะเอาจริงๆตอนนี้คลินิกมันเยอะนะ
ใช่ ก็เราได้ทีมงานที่มีคุณภาพ
อ่า
เอ่อ ทีมงานที่มีประสบการณ์เนี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้มาก็เหมือนแบบ เหมือนเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
อ่า
อ่า เหมือนทุกอย่างแบบเราได้มาแล้วแบบพร้อมเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นหัตถการหรือว่ามันมีผ่าตัดด้วย
ไม่มีผ่าตัดหัตถการอย่างเดียวค่ะ
การ
ค่ะ
ล้วนๆความงามล้วน
ล้วนๆ มีนวดด้วย
อันนี้เริ่ม จะจะเริ่มเปิดอะไรยังไงเมื่อไหร่พี่หลิว
เดือนกุมภาค่ะ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่อง เรื่องเลิกอะมีอยู่แล้ว แต่ว่าวันที่เปิดจริงๆอะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วเรามีกังวลอะไรไหมคะกับการทำธุรกิจเพราะว่าช่วงที่ปีที่ผ่านมาข่าวเกี่ยวกับแบบ
ๆธุรกิจลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมัน
การลงทุนการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
มันเยอะมากเลยค่ะตั้ง
เยอะมากโดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนดังเยอะมากแอบกังวลไหม
โดนไปแล้วค่ะ
ลงไปแล้วด้วย <laughs> มีมีมีกังวลมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ถ้าเกิดกับ กับ เอ่อ ทีม Master Together เนี่ย หลิวทำมาหลายปีแล้ว ถึงไม่ได้มีความกังวล
อ่า
เรื่องนี้หลิวเชื่อจะแบบเหมือนเราเหมือน Family ค่ะ
อ่า
อันนี้ อันนี้ก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามันก็จะมีแบบเหมือนเคสที่
อ่า
Family เหมือนกัน เออแต่ว่าอันเนี้ยหลิวทำมาหลายปีแล้วค่ะ
เออ อ่า
หลิวทำกับน้องๆมาหลายปีแล้ว
โดนโดนรูปแบบไหนคะ
รูปแบบนั้นแหละค่ะ
พอจะเล่าได้ไหม
<laughs>
<laughs> พอจะละ
คะ
พอจะแบบเป็นวิทยาทาน
ไม่ละค่ะ มันไม่พูดดีกว่าอันนี้
อ่ะโดนไปเยอะ
อ่ะ
ก็ปล่อยให้ไป
ไหมคะพี่หลิว
งั้น
อะไรนะ
โดนไปเยอะไหม
เป็นวิทยาทานเล็กๆค่ะแบบ
สำหรับพี่มันก็เยอะอะค่ะ
อ่า
อ่า
กี่หลักคะพี่หลิว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
<chuckles> เจ็ด
<laughs> โอ้โห
เออ
อันนี้เกี่ยวข้องกับ
ไม่ อันนี้เขาไม่ไม่พูดดีกว่าอันนี้ขอไม่พูดดีกว่าค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่พูด อ่า งั้นอย่างนี้ถามงี้ดีกว่าพี่ข้าวโพดได้แบบว่ามีมาเล่าหรือมีแบบอัปเดตอะไรให้ฟังไหม
อ่า รู้ตั้งแต่แรกค่ะ
<chuckles>
ง่ายๆเลย
ได้ได้ ได้อัปเดตกับเพื่อนยังไงบ้างคะจิตใจเพื่อนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อยู่ด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างณณ moment นั้นนะพี่หลิว
โมเมนต์นั้นเหรอ พี่ก็ทุกข์ไง <chuckles> ก็ทุกข์ก็ทุกข์
อ่า
เพื่อนทุกข์ เราก็ทุกข์ เราทุกข์ด้วย
อ่า
มัน แต่มันชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อ เราจะทำยังไง เราก็เหมือนหาเงินต่อไป ก็แค่ แค่นั้น แล้วก็ให้กฎหมายไป ก็เป็นไปตามกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วล่าสุดพี่ข้าวโพดได้มีการมาพูดไหมว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วหรือตอนนี้เรื่องมันยังอยู่นิ่งเพราะเหมือนตอนนี้มันก็แอบเงียบไปเหมือนกัน
อัปเดตไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามกฎหมาย ณ ตอนนี้นะค่ะ
อ่า
ก็ตามกฎหมาย ก็ให้ทนายคุยกันค่ะ
ได้มีการติดต่อจากทางฝั่งนั้นมาบ้างไหมคะพี่หลิวพอรู้บ้างไหม
อันนี้เดี๋ยวไปถามเขากันเองดีกว่าเนาะ <laughs> อันนี้ไปถามเขากันเองดีกว่าเนาะ
อ่า
แล้วสภาพ
เออ
เหมือนช่วงนี้เขาแกก็ค่อนข้างเครียดไหมคะ
จิต
เห็นพูดถึงเรื่อง
เพราะก่อนหน้านี้พี่ข้าวโพด
มันก็ต้องเครียดส
เครียดิมาเยอะ
หมายถึงว่าเครียดหนักกว่าเดิม
มันเครียดคนมัน มันเครียดอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบเงินหลักร้อยหลักพันเนาะแล้วก็ค่าเทอมลูกสองคนของโพดก็มันก็สูงอ่ะ
อ่ะ
แล้วคือแบบ มันก็ มันก็ มันทุกอย่างมันถูกตัดแข้งตัดขา มันก็เหมือนก็ต้องเริ่ม เริ่ม เริ่มเก็บเงินใหม่ เพราะว่าเรายังจะหวังตรงนั้นกว่าจะกลับมามันก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ มันทุกคนแหละ มันก็เหมือนเราทุกคน ถ้าเกิดแบบเงินเราถูกตัดไปแล้วเราก็ต้องทำยังไงอะ เราจะจมมันก็ต้องเริ่มใหม่ แล้วพ่อเป็นคนที่แบบเหมือนชอบให้ตัวเองมีความสุข เขาจะ เขาจะ เขาจะเป็น เอาจริงๆสำหรับหลิวพ่อเป็นคนที่เข้มแข็งมากอะค่ะ
ต้องต้องช่วยเพื่อน boost energy ไหมคะ หรือว่าจริงๆเขาก็
เพราะปกติ
มี
ไม่
เขาจะเป็น
พลังงาน
สำหรับ
คนแบบ
ไม่ไม่ไม่คือสำหรับหลิว
energy
หลิวจะเหมือนหลิวไม่อยากกดดันเขายิ่งถามเยอะ ยิ่งพูดเยอะ ก็จะทำให้เขายิ่งคิดเยอะมากขึ้น จากคนเราที่มัน มันถึงพยายามจะปล่อยวางอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วอะเนาะ มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ก็คือตบไหล่รู้กันเลยว่าโอเคกำลังใจเพื่อน
เขารู้อยู่แล้วแหละว่าหลิวให้กำลังใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างโพสต์ล่าสุดที่ ไอ จี Story คือได้คุยกันไหมคะ หรือว่ายังไม่ได้คุยกัน
โพสต์ ไอ จี Story ล่าสุดเรื่องค่าเทอมใช่ไหม
ของพ่อเรา
ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่คุย แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละ หมายถึงว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นไหมอะ
อ่า
เออ
พี่หลิวหนูย้อนถามไปวันแรกที่แบบว่าพี่ข้าวโพดมาเล่าให้เราฟังกับเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นน่ะเราเองเราช็อก
<laughs> พี่ช็อกสิ หัวใจนี่ไปนี่เลยอะ
เออ
ต้อง ต้องช็อกสิ ช็อก เพราะว่า เขา เขารักเขา เขารักมาก
อืมอืม
เขารักจริงๆ เขารักแบบใครพูดอะไรก็ คือเขาเชื่อมั่นเขารักมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใครเตือนใครอะไรยังไง เขาก็จะแบบไม่ แบบสำหรับเขาคือคนนี้คือแบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องคือมีคนเตือนพี่ข้าวโพดเหมือนกันเหมือนมีบอกมีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
มี ก็มีค่ะ
อ่า
มี ก็มี แต่โพดไม่ ไม่อะไรก็คือเชื่อใจ
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะไม่ เพราะ เพราะว่าเขารักกันจริงๆ สำหรับพี่ที่ดูเขา เขาก็ดูรักกัน เพราะว่าคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา แป๊บนึงโพดอยู่กับพวกพี่ เดี๋ยวก็มีโทรศัพท์มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันจะมีแล้วก็แบบอะไรเงี้ย แล้วก็ดูรักกันจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอ่านั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขา อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนะตอนนี้ทางฝั่งนู้นได้ติดต่อพี่ข้าวโพดมาบ้างไหมคะเพราะเขาก็แบบเหมือนหางานทำไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเจรจากับพี่ข้าวโพดบ้างไหมคะ
พยายามจะเคลียร์
อันนี้พี่ พี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ พี่ ไม่ ไม่ได้คุยกันเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
พี่หลิวอย่างอย่างกรณีพี่ข้าวโพดอย่างเงี้ยมันทำให้เราระมัดระวังตัวในการที่จะแบบให้ใครยืม
เอาพี่จะไม่ทำแบบนั้น <laughs> เอาจะไม่ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ
ต้องระวัง
นั่นหมายหมายถึงว่าต่อไปก็คือการจะลงทุนหรือว่าการจะต้องแบบว่าร่วมทุนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราตระหนักขึ้นไหมพี่ว่ามันต้องโอ้โห
ใช่ มันเหมือนแบบอะไรที่เราคิดว่ามั่นใจเกินร้อย มัน มันก็ไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรที่ ที่สามารถเชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ สำหรับพี่นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม มันก็ต้องเผื่อไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้เราคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเราด้วย
ใช่ ก็ถือว่ารู้เร็วอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดไปนานกว่านี้
ค่ะ
ไม่รู้ชีวิตจะ
จะไปทางไหน
ไปทางไหน
เหมือน
เออ
เหมือนยุคนี้คือคน
อันนี้ก็ต้องขอบคุณ อย่างพ่อเขาก็จะขอบคุณพระเจ้า เราก็ขอบคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอะไรอย่างนี้เพราะว่าใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยที
ก็ถ้าไปนานกว่านี้มันก็น่า น่า น่าจะ
ลึกไปอีก
ลึกไปกว่าอีก กว่านี้อีก
เหมือนเหมือนยุคนี้คือคนดีดีมากๆยิ่งดูน่ากลัวยิ่งต้องกรองเข้าไปอีกไหมคะ
รู้หน้าไม่รู้ใจ เอางี้ไม่ว่าจะใครก็ตามที่ไม่ได้พูดถึงใครนะเออ
ค่ะ
มันหมายถึงว่ามันเราขนาดครอบครัวบางครอบครัวยังมีปัญหา อันนี้ถ้าเขาเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็ยากที่จะเชื่อใจใครสักคนได้ สามีภรรยาก็มีปัญหาหรืออะไรก็ตามนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อในตัวเรามากที่สุด อืมแฟน
อย่างพี่หลิวเองในฐานะเพื่อนพี่หลิวอยากให้เรื่องเนี้ยมันมันจบยังไงมันไปในทิศทางไหนยังไง
พี่ กรรมใครกรรมมัน <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังแต่อยากได้อยากให้ได้เงินคืนกันทั้งหมด
อ่า
เอาสำหรับสำหรับพี่ก็อยากให้ทุกคนได้เงินคืนกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทางนั้นเขามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้กระทำไป แล้วก็ได้ได้รู้ว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมันมันผิดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจคืน
อืม
ในสิ่งที่ตัวเองแบบเหมือนอาจจะทำผิดพลาดไปหรือคิดที่ว่าแบบเออนั่นแหละที่ที่ผิดพลาดไปก็ขอให้เขาได้แบบอืมตั้งใจชดใช้อ่ะมันอาจจะแบบน้อยบ้างมากบ้าง แต่ถ้าเรามีความตั้งใจในการชดใช้ที่จะคืนเขาอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็อาจจะเห็นความตั้งใจของของของคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็อยากให้เขามี
อย่างอย่างเคสของพี่หลิวที่ที่โดนนี่คือไปดำเนินคดีไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ในส่วนของเราอะค่ะ part เราอะ
พี่ขอไม่ตอบตรงนี้ดีกว่า พี่ขอไม่ตอบตรงนี้ดีกว่า
เออ
อืม
แต่ไม่ใช่เคสเดียวกันใช่ไหมคะ
ขอไม่ตอบ
เออแปลกแปลก
แปลกๆโอเคค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ะพี่เดี๋ยวมองตรงนิดนึงค่ะ